สวัสดีจ้า นี่สิพามาปลูกผักบุ้งเนาะจ้ะ ผักบุ้งแปลงเก่ารื้อแล้ว แต่บ่ทันรู้ว่าสิปลูกหยังรื้อออกก่อน พื้นที่หม้องหั้นมัน เหมาะสำหรับผักที่ เออ เป็นหยัง บ่ต้อง ต้องเสริมใหม่อีก ให้มันแน่นหนา เราสิมาปลูกผักบุ้งกันจ้ะ อืม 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 บ่ได้เอาลงเลิกเด้อจ้ะ อืม อุ้ย อุ้ย อืม พอส่ำหนึ่งนี่ ในละต้น ต้นละใน หลุมละใน ในละต้น เฮ็ดเป็นแถว ปลูกเป็นแถวจ้ะ ปลูกเป็นแถว อืม ถ้ามันแก่เราก็ตัดออกปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันแก่เราก็ตัดปลูกใหม่ ผักบุ้ง อุ้ย ฮ้อนฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้วเด้นี่ เฮ้ย หลุมละสองใน ในละสองหลุม เอาปุ๋ยคอก อัน ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวโรยหน้ามันไปละ อืม นี่ตรงนี้คือห่างแท้ อืม ทำไมห่างจัง ปลูกห่างจัง โอ้ยโอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้ามันสั่น แต่สมมือหนึ่งถือกล่องบ่ได้ตั้งกล่อง อืม เรียบร้อย อืม ในมัน ในใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ รอบนี้สงสัยสิปล่อยให้มันแก่พร้อม ค่อยได้พันธุ์มันเนาะจ้ะ สิบ่ต้องซื้อเพิ่นอีก ปล่อยให้มันแก่ แล้วเอาพันธุ์มันด้วย ปลูกกินได้อีกรอบหนึ่ง ในมัน เหลืออีกสิได้อีกรอบหนึ่งอยู่ ปลูกกินไปเรื่อยๆ ปลูกแล้วก็เสียเฟืองมา อันนั้นพี่น้อง มาปิดหนามันพอซ้ำหนึ่งบ่ให้มันหัดหนามัน ปลูกผักบุ้ง เห็นบ่พี่น้อง ใกล้ๆเลย แปดโมงกว่าล่ะ มันเพิ่นออกจากสวนเขามาแต่ตีห้าพุ่นละ จะได้เวลาออกไปกินข้าวกินยาแล้ว เฒ่ามาก็บ่มีแนวดีเนาะพี่น้อง ชีวิตฉันขาดยาไม่ได้ แปลงนี่มันแปลงผักหอมเก่า ได้สุ่มลือ รื้อแปลง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้ได้สุ่มปลูกบักพริกปลูกผักบุ้ง วันที่หก วันจันทร์ที่หก ถามว่าเบิ่งว่าผักบุ้งสิงอกมื้อใด ปลูกวันที่หก พฤศจิกามาดูว่ากี่วันมันถึงจะงอก ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเลยเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ